อืมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ บ่าวเล็กก็ได้มา สักการะ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับมาอีกครั้งนะครับก็เลย มาถ่ายความงามให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ทุกคนก็กำลังจะ มาหลาย หลายที่หลายหม่องนะครับเนาะมาสักการะ ยิ่งจะใกล้สิปีใหม่นี่ก็ทุกคนก็มา มาทำบุญนะครับก่อนจะถึงปีใหม่ก็ ทำบุญทำสิ่งดีๆให้ตัวเอง ความงามงามงามครับ ขณะผมมาเนี่ยจะสี่โมงแล้วนะครับ สี่โมงแลงล่ะ แต่คนมาสักการะคนมาเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็นนี่หลายหลายครับพี่น้อง ความงามเนาะ ขนาดจะสี่โมงนี่ครับนี่สี่โมงคนก็ยังมาเต็มเลยครับ มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปถ่ายข้างบนนะครับ โอ้ยงามดีพี่น้องเลย ไม้สักเป็นต้นเลยครับ
ที่ ที่เนี่ย นะครับที่จะได้ผ่านไปเนาะแต่ก็เริ่มยังสี่แล้วจะตัดใจเริ่มสี่
โอ้ยครับ
เอามาสิ
เบิ่งครับ
ทุกท่านเชิญทุกท่านหย่อนเงินลงในบาตร
ป๊า ดมึงเสาไม้พี่น้อง
ใจสะอาดอย่ากังวลหม่นหมองสี ทำใบหน้าให้สดชื่นรื่นฤดีก็อย่างนี้ที่คนดีมีศรัทธา
ป๊า ด ข้างใต้นี่ครับเนี่ย
ถ้าจะทานทานเถิดประเสริฐแน่ เพราะเราแก่
อ่อนซ่อนครับอ่อนซ่อนความงามครับอ่อนซ่อน
ลดลั่นทุกวันหนาอายุมากเข้าไปวัยชราจงตั้งห้น้า
โอ ยครับพี่น้องเอ้ย
ทานกันวันนี้เอ่ย ผมโคสุกยกคำกรอวยพรให้ ขออวยพรจากใจไม่นิ่งเฉย
เสาแต่ละต้นผมโอบ โอบแทบสิบ่ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ย
ขอให้ท่านมีสุขอย่าทุกข์เลย
โอ
ให้เส้บยสุขสบายเป็นร้อยปี
ยใหญ่คักครับ
ให้ท่านมีเงินทองกองเป็นตึกสมใจนึกปรารถนามหากุศล
งามงามพี่น้องเอ้ย
ให้สำเร็จบริสุทธิ์มนุษยชนเพื่อหวังผลกุศลท่านได้ทานไป
ด้านล่างของ ข้างใต้เด้ครับนี่ข้างใต้
เอาเชิญนะเนี่ยเชิญไปสู่ทุกคนนี้เลย
ไม้สักลำต้นบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย
บูชาที่ดินนะเนี่ยเนาะ บูชาโฉนดที่ดินตารางวาละหนึ่งบาทหนึ่งบาทตารางวาละหนึ่งบาท
วัดป่าวังน้ำเย็นก็อยู่อำเภอเมืองของจังหวัด้มหาสารคามนะครับ
พี่น้องเอ ย ซื้อที่ดินเป็นทรัพย์เป็นที่รองรับตั้งฐานคานศาลา
ทุกคนก็มาได้ครับเด้อมาสักการะ การะมากราบไหว้
ตารางวาละหนึ่งบาทขอเชิญซื้อที่ดินถิ่นกำหนดไว้สร้างโบสถ์สร้างศาลามีคุณค่ามหาศาล
พี่น้องเอ้ย
ซื้อที่ดินมีคุณค่ามหาศาลอธิษฐานให้ดีที่จิตใจ
งามครับงามงาม
เจอชาติหน้าฉันใดแน่เลยที่ท่านจะมีที่ไม่น้อยกว่าร้อยไร่
โอ้ผู้ออกแบบเนาะ
บุญกุศลที่นำทานจะนำไปเกิดชาติไทยเป็นแต่เพื่อรวยที่ดิน
ออกแบบความงามนะครับ สี่โมงนี่ครับเนี่ยสี่โมงคนก็ยังมาเต็มเลยครับพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศข้างในให้ทุกคนเห็นนะครับ ผมก็มานี่แหละครับครั้งที่สองแล้วครับ มาวัดป่าวังน้ำเย็น ขนาดจะสี่โมงเนี่ยครับคนมา ทำบุญคนมา บรรยากาศโอ้สุดยอดเลยครับ สวยอีหลีครับ งามงามครับ ว่างๆก็มาได้ครับเด้อผู้ใดมา จังหวัดร้อยจังหวัดมหาสารคามผ่านสารคามก็มาสักการะกันนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็น งามครับงาม โอ้ยความงามโอ้ยงามครับพี่น้องเลย งามอีหลีครับ โอ้ยงามพี่น้องเลย ออกแบบได้งามอีหลีนะครับเนาะ ต้นสักเป็นต้นเลยครับต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยครับ งามอีหลี อืม ว่างๆก็มาทำบุญนะครับเด้อวัดป่าวังน้ำเย็นอยู่อำเภอเมืองของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ว่างๆก็พากันมานะครับ ความงามอีกตั้งหลายหม่องเลยครับผมมาถ่ายตรง ศาลาตรงนี้ครับ เพิ่นประดับได้สุดยอดตรงนี้ครับงามครับ โอ้ขึ้นมา เบิ่งครับ เป็นแผ่นใหญ่เลยครับ ไม้สักล้วนๆนะครับพี่น้อง ขนาดผมมานี่ห้าโมงเลยนะครับ
ใหญ่นะ ทำไมไม่เห็นมีใครมาทำผมไม่เห็น ไม่เห็นมีต้นทองได้เห็นนะ น่ะ
เอารถเอารถ จับไปถ่าเนี่ยไปไหว้กันแค่เดียว
ฮะ อะไรนะ
จับไปถางที่แต่แต่
เออ
โอ้ยจะบังมือได้บังมือ
เออ เครื่อง เครื่องอะมันเตือนมันให้ว่ายายไปใน เอส ดี card เหมือนมันจะเต็ม
อืม งามอีหลีครับพี่น้องเอ้ย แต่สี่โมงเนี่ยครับคนก็ยังมาเต็มเลยครับ งามงามงาม คนมาทั่วสารทิศนะครับ ยิ่งปีใหม่ใกล้จะปีใหม่มาคนยิ่งหลาย อ๋อครับ อ่อนซ้อนความงามนะครับเนาะประติมากรรม ออกแบบได้งามอีหลีครับ นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศข้างล่างนี่ครับ พี่น้องเอ้ยไม้สักเป็นต้นเป็นต้นเลยครับ ขนาดจะสี่โมงนะครับ สี่โมงกว่า ทางบุญก็ ฟังทางบุญก็เป็นพระธาตุนะครับเนาะ พระธาตุเจดีย์ มาถ่ายความงามให้คนได้เห็นนะครับ งามดีครับพี่น้อง ว่างๆก็พากันมาเด้อครับเด้อ วัดป่าวังน้ำเย็น อยู่อำเภอ เมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ